สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจนะ วันนี้คุณป้าได้กล้วย หวีใหญ่ใหญ่ น้องซื้อมาให้จากร้านไทย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มันสุกนิดหน่อยก่อนป้าก็จะต้มไว้ไง ไว้กิน ให้มันสุกด้วย ต้มไว้กินตอนเย็น ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวเนาะ ถ้าบ้านเรามันก็ปกตินะเนาะ แต่ที่นี่มาเลเซีย ร้านไทยที่ร้านไทยเอามาจากบ้านเรานะหวีหนึ่งนี่14เหรียญ 14เหรียญประมาณ107บาทบ้านเรานี่แหละ แล้วแต่ค่าเงิน มันมาไกลเนาะ <laughs> มันมาไกลมันก็เลยแพง <laughs> ถ้าเป็นบ้านเรามันก็ธรรมดาเนาะ เนี่ย กว่าจะได้กินเนี่ยนี่ ป้าไม่ได้ไปหรอก พอดีน้องซื้อมาให้ ฝากตังน้องไปซื้อที่ร้านไทย ซื้อมาไว้ ถ้าเรากินไม่ทันก็แบ่งไว้ ป้าก็ต้มไว้กิน ต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ตอนเย็นเราไม่ต้องกินข้าวไง เราก็กินกล้วย เดี๋ยวมาดูก็มีนมด้วยนะ เดี๋ยวคุณป้าให้ดู ป้าก็ดีใจหลายนี่ ป้าได้กล้วยเนาะ ถ้าอยู่บ้านเรามันก็ธรรมดา มีนมด้วยนะ นมเปรี้ยว นมอันเนี้ย เอามาไว้กิน หมดนี่ก็ประมาณ42เหรียญ 42เหรียญบ้านเราประมาณ300กว่าบาทเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็พ่ายเซ่คือเพิ่นว่าพุ่นละ อันนี้น่าจะ อันนี้14เหรียญเนาะ กล้วย14เหรียญ แล้วก็นมรวมกันเป็น42เหรียญทั้งหมด พรุ่งนี้แหละถึงจะเริ่มสุกหน่อย มันมาไกลมันก็เลยแพง ก็ช่วงนี้ก็ยังออกไปไหนไม่ได้ มาเลเซียเขาก็ยังล็อกดาวน์ ขนาดฉีดวัคซีนแล้ว โดสที่2แล้วก็ยังมีคนติดนะ ติดเมื่อวานนี้เท่าไหร่ เมื่อวานนี้ 15,000 อุ้ย 17,000 ไม่รู้วันนี้จะเท่าไหร่ ต้องรอเขาประกาศอีกทีนึง ธุรกิจอะไรก็ยังเปิดไม่ได้ ปิดหมดไปไหนไม่ได้ ถ้ารถขับได้นี่นั่งได้คนเดียวเองนะ คนสองคนภายในครอบครัวนะ ถ้าเป็นคนข้างนอกเขาก็ไม่ให้ไปด้วยกัน ป้าก็เลยไปกับน้องไม่ได้ไง พอดีน้องก็เลยซื้อมาให้ โอ้หวีใหญ่อยู่เนาะ เสียงรถดังดัง ติดถนนหวีนี้ก็ใหญ่มากนะ มีกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 18 ลูก 18 ลูกเนาะ 14 เหรียญ บ้านเราก็ประมาณ107 บาท แล้วแต่ค่าเงิน จริงๆก็ถามว่าบ้านนี้มีไหม มีอยู่ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันกับบ้านเรานะ กล้วยบ้านนี้ถ้าเป็นคล้ายๆแบบนี้นะมันจะมีเม็ดด้วย มันไม่อร่อยเหมือนบ้านเรา อะไรก็สู้บ้านเราไม่ได้หรอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวป้าก็ เอาไว้ต้มพรุ่งนี้แหละ น่าจะพอดี อันนี้ก็มีหลายรสอยู่ แต่ว่ามันคงหมดแล้ว เหลือรสนี้ น้องก็เลยเอารสนี้มาให้ป้า ก็อร่อยอยู่ มันมีหลายรสอยู่ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ตื่นเต้นได้กล้วยหวีใหญ่ก็เลยเอามาให้พี่น้องชม ดีใจตัว ได้กินของบ้านเราก็ดีเนาะ คิดถึงเมืองไทย ไปไหนไม่ได้ ตอนนี้บ้านเราก็ติดเยอะ ต้องดูแลสุขภาพกันทุกคน อย่าลืมใส่แมสนะคะ ไปไหน ใส่ จัดเต็มไปเลยไม่ต้องกลัว ถ้าเป็นมาแล้วมันลำบากเนาะ ยิ่งป้านี่ไม่ไปไหนเลย ช่วงนี้ไม่ออกไปไหน อยู่แต่ในบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมแล้วก็ ให้กำลังใจป้าเสมอมานะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้คุณป้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ